Move your body. Are we ready?
Move your body, move your body, move your body. Are we ready? Move your body, move your body, move your body. Are we ready?
ชีวิตจะดีต้องเริ่มที่จิตใจ นิ่งอยู่ทำไมทำใจให้เบิกบาน สวยดูดี นี่สิสำคัญ จำไว้ทุกวันต้องออกกำลังกาย สุขภาพดีได้ง่ายอยู่ที่ตัวเราทำได้ เมื่อเรามีชีวิตชีวา เคลื่อนไหวกับดนตรีเพื่อชีวิตที่ดี เริ่มได้เลยอย่าเสียเวลา สวยดูดี ชีวิตดี ต้องอย่างนี้สิ มันต้องออกกำลังกาย
Five, four, three, two, one, go.
สุขภาพดี จิตใจดี ต้องอย่างนี้สิ มันต้องออกกำลังกาย สวยดูดี ชีวิตดี ต้องอย่างนี้สิ มันต้องออกกำลังกาย สุขภาพดี จิตใจดี ต้องอย่างนี้สิ มันต้องออกกำลังกาย
สวัสดีครับเอ่อ hello today is up on uh, on uh, September fourteenth twenty twenty-four. Today I will do the summer life performance duty present uh, for the uh, present media recording for the Asian story of today. The before the first song on to the Asian story of today. From free on YouTube or YouTuber, I would like to introduce myself. สวัสดีครับเอ่อ hello my name is teerapun thongsakul. Uh, my nickname is Kop and now I'm thirty-eight years old and I'm working to YouTuber teerapun thongsakul Channel on July twentieth twenty twenty-five. Uh, the uh, the guy uh, I went to the area the uh, uh, the girl the the Korea into basketball into completion. Uh, final into round uh, that's all uh, and uh, uh, and uh, and uh, into moving into completely to sport to stadium into uh, museum. Uh, for performing activity on that and time on here, uh, I went to the area on the next photo. Remember that uh, as well as share online media information opportunity. Uh, for performing activity, uh, for performing uh, activity opportunity, it is was successful. Please The finally for this video clip out here, I see you to goodbye. That is support the guy earlier. I would you like to the sorry for the brother and sister. Thank you to the uh, thank you to the follow and the subscribe on YouTube teerapun thongsakul Channel. And then we will be to meet again the next program of teerapun thongsakul Hello. สวัสดีครับ
เชิญครับเชิญออกด้านนอกได้เลยครับ เก็บของเลยครับ และลำดับต่อไปครับเป็นการชิงชนะเลิศในรุ่น สิบห้า ปีชาย ระหว่างทีมที่หนึ่งครับลำพูนเอ อ่าโอเคเขาที่นะครับลงสนามพบกับ สันติครับ สำหรับผู้ตัดสินนะครับ ขออนุญาต ประกาศเป็นชื่อเล่นนะ นะครับกันเองนะ ได้รับเกียรติจาก อาจารย์เล็กครับเราได้รับเกียรติจากสทเมืองเมืองแพร่ครับวันนี้มาเป่า นะครับ และ อาจารย์ชาติครับเดินทางมาจากเชียงราย ต้องตบมือให้ผู้ตัดสินด้วยเขาอยู่กับเราทั้งวันนี่ คู่ชิงคู่ต่อไปครับเป็นรุ่น สิบแปด ปี ทีมหญิงนะครับ ซี เอส ดับเบิลยู เอส จะพบกับดารา ซี เอ็น เอ็กซ์ นะครับ เดี๋ยวนักกีฬาทั้งสองทีมมาเตรียมตัวที่มุม นะครับ ด้านโต๊ะเทคนิคครับ ด้านซ้ายมือผู้ประกาศนะครับ ชุดสีน้ำเงินครับทีมลำพูนนะครับ เป็นนักกีฬานะครับจาก โรงเรียนส่วนบุญจังหวัดลำพูน ในขณะที่สีเหลืองนะครับ เป็นการรวมตัวกันของโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัย พบ เขาเรียกว่า collab กับแม่สอดจังหวัดตากนะครับ เขาใช้คำว่า collab มาพี่ก็ต้องใช้ต่อ นะ ปัญหาที่เกิดขึ้นครับ ถ้าสันติได้แชมป์ถ้วยจะอยู่ที่ใคร แต่ชั่วโมงนี้ต้องเอาก่อนครับถ้วยค่อยว่ากัน ขณะที่ส่วนบูรณาชากรบอกว่าถ้าได้แชมป์จะเอาแห่รอบจังหวัดลำพูน ลงนี้แล้วขึ้นไม่ลงครับ แต่ขณะนี้สี่ต่อห้าครับสูสีมาก สันติแหวกขึ้นไปลูกนี้แล้วหนึ่งคะแนน สันติ ลูกนี้ บอลเคลียร์แล้วยิงสอง ไม่ได้ครับ ส่วนบุญ โดยผู้เล่นหมายเลข เจ็ดสิบเจ็ด เวลาตอนนี้เหลือหกนาทีสี่สิบห้าวินาที แล้วหนึ่งคะแนนของสันติครับ หกต่อห้าครับ เขาบอกว่าเอาส่วนบุญเขาบอกว่าต้องมั่นใจหน่อย นะ สันติได้บอลครับอยู่ที่หมายเลขสี่เป็นบอลเคลียร์แล้วลูกนี้ได้ฟาวล์ครับ เดี๋ยวอีกประมาณสองนาทีนะครับสิบแปดปีหญิงมาเจอกันที่มุมสนามนะครับให้พี่ด้วยนะครับ นะที่เปิดตัวเข้ามาเมื่อสักครู่นี้นะครับ แล้วพลิกเอโลลูกนี้เกือบได้ครับ ลูกนี้ ลื่นไปเองครับอ่ามีแผลไหม รุ่นพี่บอกว่าอึบครับให้อึบเอาไว้ก่อน การแข่งขันบาสเกตบอลสามคนนะครับสิบนาทียี่สิบเอ็ดแต้มถึงอันไหนก่อน คนนั้นจะได้แชมป์ไปของแล้วลูกนี้หนึ่งคะแนน สันติขยับอีกแล้ว ส่วนบุญจะงวดนี้หลอก โดนสันติตัดไป ลูกนี้ครับ ดู ท่านนายกนิคมนะครับนั่งเชียร์แบบใจจดใจจ่อครับ การขอเวลานอกนะครับ มีได้คนละหนึ่งครั้งครับในหนึ่งเกมครับ สองคะแนนไม่ได้ยัง rebound ได้ครับทางด้านของลำพูน ตามมาเป็นหกต่อเจ็ดแล้วจังหวะนี้สาดออกมาจังหวะสะบัดสองลูก สันติครับ เก้าต่อหก ไม่ได้ครับ ลูกนี้แล้ว กองเชียร์ลำพูนต้องมาแล้วครับ ชั่วโมงนี้ครับสะใจครับกองเชียร์ลำพูนมาหน่อย อ่าครับสันติยอมแพ้ไหมขอเสียงกองเชียร์สันติหน่อย หูผมครับดีครับเสียงเท่ากันสองทีม หูดีครับ และจังหวะนี้ถ้ายิงลงครับจะ ไล่มาเป็นโอ้โห เกือบไล่ครับแล้วลูกนี้เขาไปแทมเบอริงไปก่อน เหลือสี่นาทีห้าสิบวินาที แต่ตอนนี้สันตินำอยู่สิบต่อเจ็ดแล้วจังหวะนี้ได้เข้าไปขึ้นหน้าห่วงไม่ได้ลำพูน rebound เป็นบอลออกครับ shot clock เหลือสี่อ่ะสิบสองวิ มีการเปลี่ยนครอบครองครับ shot clock ก็เลยต้องเปลี่ยนเป็นสิบสองวินาที ไปอีกแล้วแล้วถอยลูกนี้ลงไปไม่ได้ rebound อยู่ตามซ้ำสันติลูกนี้ไม่ได้ จังหวะของลำพูน ลำพูนจะทำยังไงกับเพนี้แล้วได้ฟาวล์ครับ นี่เพียงคู่ที่สองนะครับ เรามีหกคู่นะครับ ซึ่งต้องแข่งกับเวลานิดหนึ่ง ยิงสองคะแนนลำพูน เกือบครับ สันติซิลลูกนี้เข้ามาแล้วสะบัดหมายเลขหนึ่งหลอกจังหวะแรกยัดมาขึ้นลงไป บอลออกครับต้องเช็คบอล สังเกตนะครับเช็คบอลผู้เล่นฝ่ายรุกจะต้องยืนขาคู่ในการเล่นเท่านั้นนะครับ ลำพูนตามซ้ำได้ไปหนึ่งคะแนน สิบเอ็ดต่อแปดครับ ทางด้านนะครับ ทีมขอบไม่นานก็ครับ ซี เอส ดับเบิลยู เอส ครับและดารา ซี เอ็น เอ็กซ์ ครับมารอตรงนี้เลยครับ ซี เอส ดับเบิลยู เอส นะครับแล้วก็ดารา ซี เอ็น เอ็กซ์ ครับมารอเลยครับเดินอ้อมลูกเดินอ้อม เดินอ้อมลูกเดินอ่ะเดินเดินอะไรก็ได้มาตัดมา ตัดมาเลยตัดมาเลยตัดมาเลย ไปเลยครับลูก อ่ะตรงนี้ขออนุญาตครับขออนุญาตครับเด็กน้อยครับ เราจะยืนดูตรงนี้เลยไหม เอาลิงไซส์เลยอ่ะมาลูกยืน
เข้าไปช่วยเพื่อนดิ
เดี๋ยวของวางก่อนก็ได้ครับแล้วก็ เราทีมทีมแสน กดรบกวนเตรียมเยี่ยมให้หน่อยครับ ดารามาเลยลูกดารา อาลาเร็วหน่อยนะเหลือหนึ่งนาทีแล้วลูก หนึ่งนาทีนะลูก รีบหน่อยครับ นาทีเดียวแล้วลูกรีบหน่อยครับรีบหน่อย เข้าห้องน้ำคนพิการไปเลยลูก ลำพูนสะบัดลูกนี้ยิงสอง ไม่ได้ครับ บาสเกตบอลสามคนนะครับมีการฟาวล์ทีมได้ทั้งหมดเจ็ดครั้ง ครั้งที่เจ็ดนะครับจะเป็นลูกโทษสองครั้ง แต่ถ้าเสียการครอบครองจนถึงครั้งที่สิบนะครับจะเป็นการโยนโทษสองครั้งบวกครอบครองบอล ขออนุญาตรันคู่นี้ให้จบก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวว่ากันใหม่นะ สิบสามสิบสองสันตินำอยู่ สิบสี่สิบสอง แล้วลงไปครับไล่เป็นสิบสี่สามเหลือสามสิบแปดวินาที นักกีฬาทั้งสองทีมครับขออนุญาตครับเข้าหลบฝนก่อนเลยนะครับ หลบเลยครับหลบเลย เก็บช็อตคล็อกนะลูก
ชีวา เคลื่อนไหวกับดนตรีเพื่อชีวิตที่ดี เริ่มได้เลยอย่าเสียเวลา สวยดูดี ชีวิตดี ต้องอย่างนี้สิ มันต้องออกกำลังกาย สุขภาพดี จิตใจดี ต้องอย่างนี้สิ มันต้องออกกำลังกาย สวยดูดี ชีวิตดี ต้องอย่างนี้สิ มันต้องออกกำลังกาย สุขภาพดี จิตใจดี ต้องอย่างนี้สิ มันต้องออกกำลังกาย Tesco Lotus Tesco Lotus Tesco Lotus. Good life, good health, good life, good health, good eating. Good life, good health, good life, good health, good eating. Good life, good health, good life, good health, good eating. Good life, good health, good life, good health, good looking. A E R O B I C, aerobic. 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 Tesco Lotus.